สวีดัสสวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง STK Model กันนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับเจ้านี่เลยครับผม RX 93 FF นะครับเป็นนูกันดั้มในเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมากับ SD นะครับผมมาในรูปแบบของ SD สำหรับเจ้า นูกันดั้มตัวนี้นะครับผมจะออกมาใน 3 เกรดด้วยกัน จะเป็นเกรด SD ตัวนี้นะครับ จะเป็น NG เกรดและเป็น RG เกรดครับผม ในส่วนนี้เรามาดูกันนะครับว่ากับเจ้า SD ตัวนี้จะให้อะไรมาบ้างก่อนอื่นเลย เราดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ โอเค รอบๆกล่องนะครับผมก็จะบอกของที่จะมีมาในกล่องนะครับ นี่จะเป็น action ต่างๆนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นปืนขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเป็นตัว funnel มาให้นะครับ หรืออาจจะมีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เลย โอเค ตัวนี้นะครับจะมากับสัญลักษณ์ของทางบันไดนะครับ เป็นตัวสัญลักษณ์ใหม่นะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเคครับ นี่เลย เรามาดูกันนะครับ ในกล่องมีอะไรกันบ้าง ปั๊บเปิดกล่องมาแล้วนะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย 1 ถุงครับ 2 ถุง นี่ และ 3 ถุงครับ โอเค เรามาดูในส่วนคู่มือนะครับ คู่มือจะมาเป็นคู่มือในรูปแบบคู่มือสีนะครับ ด้านหน้าปกสวยมาก นี่ครับ ด้านใน นี่เลยปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในถุงกันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เอาละครับผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับเจ้าพวกนี้เลยครับผม เป็น A1 นะครับ A1 A2 ครับ แผง B1 ครับ จะมาเป็นเจ้าตัวยานนะครับผมเป็นยาน น่าจะเป็นยานขนส่งนะ แล้วก็เป็นตัวฟันแนว และเป็น C1 ครับ สีเหลือง C2 แล้วก็จะเป็น D1 ครับ D1 นี้น่าจะเป็นตัวอาวุธปืนขนาดใหญ่นะครับ และเจ้านี่มี part มือมาให้ด้วยครับ เป็น D2 ครับ และจะเป็นแผง เรียกว่าอะไรอะแผง PC แผง PE ครับผม นี่ แผง PE ที่จะมาเป็นตัวเจ้าตัวจอยต่างๆนะครับสำหรับสติกเกอร์ของกล่องนี้นะครับก็จะให้มาด้วยเป็น สติกเกอร์ฟอยล์ครับ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์ มีดวงตามาให้2แบบนะครับ และจะเป็นสติกเกอร์แบบสติกเกอร์ใสเหมือนของพวก RG ครับผม เป็นสัญลักษณ์สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตอนประกอบเสร็จกันแล้วนะครับไปเลยเอาละครับก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้านูกันดั้มในเวอร์ชันพิเศษนะครับผมสำหรับ แบบนี้ก็คือทางผมได้ต่อเป็นชิ้นส่วนต่างๆไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบเป็นตัวกันเลยนะครับไปเลย เอาละครับก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้านูกันดั้มเวอร์ชันพิเศษนะครับ นี่ก็คือจะเป็นรอบๆตัวของเจ้านี่เลยนะครับสำหรับในกล่องนะครับผมที่จะมีแถมมาให้ต่างหากก็คือจะเป็นในส่วนของตัวยานครับ นี่เลย ตัวยาน ตัวชิลครับ ตัว fin funnel ครับผม effect funnel ครับ beam laser ครับ ใช่ไหมน่าจะเรียกว่า beam laser นะ แล้วก็เป็นเจ้าตัวบาซูก้านะครับ มีตัว beam saber เป็นมือสองคู่ครับ ไม่ใช่เป็นมือสองข้างครับ นี่เลย และจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนที่จะสามารถเอาไว้ต่อ กับเจ้า เอาไว้ต่อกับเจ้า funnel ขนาดใหญ่ข้างหลังนะครับ ไว้ต่อที่มือ นี่ครับ โอเคสำหรับของที่แถมมันให้ในกล่องนะครับก็จะมีเท่านี้แต่ผมไม่ได้ทำสีครับ เนื่องจากว่าผมจะใช้ตัวเจ้าตัวปืนตัวนี้ เป็นอาวุธหลักนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชม หากใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง STK Model กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ติดตามไว้นะครับว่าจะมารีวิวตัวอะไร วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ